สวัสดีครับ เดี๋ยวมื้อนี้นะครับ จะพามาอธิบายความหมายของคำว่าอ่างใหญ่นะครับ สำหรับควายที่มีคนสงสัยนะครับ ว่าสิเว้าสู่ฟังนะครับ สำหรับผู้บ่ได้เลี้ยงควายก็ฟังเอาไว้เป็นความรู้ประดับเนาะนะครับ สำหรับควายที่คำว่าอ่างใหญ่เนี่ยครับ ก็คือหมายถึงว่าระยะของท้องของเขานะครับ ท้องที่มันหย่อนนะครับ หย่อนเป็นเว้าโค้งลักษณะแบบนี้นะครับ เขาเอิ้นว่าลักษณะของคำว่าอ่างนะครับ แล้วทีนี้เฮาสิเบิ่งทางนี้อย่างเดียวบ่ได้นะครับ เพราะว่าถ้าอ่างทางนี้ลางเทื่อมันอ่างลงอย่างเดียว แต่ว่าทางข้างบ่ขยายนะครับ มันก็เอิ้นว่าอ่างที่เป็นขี้ปอ ทีนี้เฮามาเบิ่งทางข้างทางหลังนะครับ ทางหลังว่าลักษณะของคำว่าอ่างเนี่ยนะครับ ที่มันกว้างขึ้นนะครับ มันเป็นจั่งใด เบิ่งจากผ่านด้านข้างนะครับ อ่างด้านข้างนะครับ เมื่อกี้เฮาเบิ่งข้างล่างเนาะ ข้างล่างมันจะโค้ง อันนี้สิ่งที่เฮาต้องเบิ่งต่อไปก็คือลักษณะของด้านข้างปุ้งออกนะ อันนี้คือลักษณะเขาเรียกว่าลักษณะของคำว่าอ่างในควายนะครับ ส่วนตูดนะครับ ถ้าตูดให้มันดี เฮาก็ต้องเลือกในลักษณะของตูดที่มันบานๆ เนื้อหนังดีนะครับ แล้วก็แผ่นหลังนะครับ มาเบิ่งแผ่นหลังควายตัวนี้ครับ ควายตัวนี้บ่สูงนะครับ บ่เกิน 140 นะ ความสูงนะ เบิ่งลูกก่อนครับ คือลูกของเขาอะนะครับ การส่งลูก ถ้าควายอ่างใหญ่เขาจะส่งลูกได้ดีนะ เบิ่งแผ่นหลังของลูกครับ มันจะแบนเรียบเลย เบิ่งฝ่ามือผม ถ้าเทียบกับฝ่ามือสำหรับควายน้อยนะ บางตัวมันสิแอะแงะจั่งซี้เด้ แต่อันนี้มันบานนะครับ อันนี้คือลักษณะของการส่งลูกที่ดีสำหรับการเลือกควายนะครับ ผมอาจจะบ่แม่นถึงกับเซียนดอก แต่ว่าในการเลือกเบื้องต้นนะครับ เบิ่งแม่มันครับ เมื่อกี้เฮาเบิ่งหลังมันบ่ หลังของลูกเขา การส่งลูกมายังลูกนะครับ ถ่ายทอดพันธุกรรมจากพ่อไปนะ ก็เบื้องหลังเขาครับ มันจะแปนะครับ คือว่าขึ้นนอนได้อะนะครับ ควายแบบเนี้ยนะครับ มันจะบ่จ่อยนะ เวลาเลี้ยงนะครับ มันจะจ่อยบ่เป็น แล้วก็การส่งลูกการหยังมันก็ดี เบิ่งเอิกบักพร้าว เบิ่งหยังมันนะครับ นะ เอิกบักพร้าวคือตรงนั้นนะครับ สำหรับคนที่บ่ฮู้จักคำว่าเอิกบักพร้าวนะ เอิกบักพร้าวอาจจะบ่นั่นปานใด แต่ก็บ่ขี้ร้ายนะครับ ก็ใหญ่พอสมควรอยู่นะ ถ้าแบบเนี้ยมันจะเฮ็ดให้ควายเฮาส่งลูกดี การเลือกควาย ถ้าเฮาเลือกแบบดูแปะๆ สันแปะๆ นะครับ ตอนนี้มันก็เป็นกระแสจักหน่อยนะครับ กระแสบ่แม่นน้อยหลายเติบ ถึงคนมาหันมาเลี้ยงควายกันหลาย แต่ก็นั่นแหละครับ ที่ผมซื้อก็เพราะว่าผมอยากได้นะครับ บ่ได้ถามว่าอยากได้มาขายนำเขาบ่ ก็อยากได้ แต่ว่ามองนึงถึงก็อย่างหนึ่งก็มันก็อยากเลี้ยงนะ มันมักนะนะครับ ก็มองถึงว่าต่อไปนะครับ ถ้าเกิดว่าเฮาเลี้ยงแล้วก็ขยายลูกขยายนะ มันก็สิเป็นกำไร ก็เลยซื้อมาเก็บไว้ ถ้าคนเปิดแบ่งก็ขาย แต่ว่าถ้าได้กำไร ถ้าบ่ได้กำไรก็บ่ขาย ก็แค่นั้นนะครับ มันก็บ่มีหยังหลายนะ เนาะ อันนี้ก็พาเบิ่งเรื่องของอ่างใหญ่ในควายนะครับ ก็สิประมาณนี้แหละว่ามันเป็นลักษณะแบบใดสำหรับคนที่บ่เข้าใจว่าอ่างเนี่ยนะครับ มันเป็นจั่งใด ประมาณนี้ครับ อ๋อ ลืมบอกครับ อัตลักษณ์ของควายนะครับ ตัวนี้ก็อัตลักษณ์เกือบครบนะ ตาแต้มแก้มจ้ำ เพียงแต่ว่ามันอาจจะบ่ชัดปานใดซื่อนะครับ ถุงเท้าก็โอเคนะเนาะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ สวัสดีครับ